ยังเนี่ยเอาแล้วเนาะ ก็สวัสดีครับ OAKYAND THGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Lightning เราจะมีเอ้ยวันนี้เราจะมารีวิว กันดั้มตัวหนึ่งที่ประกอบพ่นสีเสร็จเรียบร้อยแล้วตกแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลืออีกตีนิดหน่อย ก็จะเอามา เดี๋ยวเอามาให้ดูกัน เดี๋ยวจะหยิบมาเดี๋ยววิ่งหยิบมาให้ แล้วก็จะเป็นแล้วก็จะโปรโมท ไม่ใช่รายการดิจะช่วยอะไรนะเดี๋ยวนึกก่อนเออไม่ใช่ช่วยดิจะไปงานนี้เดี๋ยวผมหาหนังสือก่อน เดี๋ยว จะไปมันจะเป็นงานงานหนึ่งของกันดั้มเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาหนึ่ง อ่าอันต่อจากเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้วิ่งไปหยิบหนังสือกลับไปนี่มา ก็นี่เดี๋ยว เห็นกันหรือเปล่า เพราะไฟผมมันนี่ นี่เจ้าตัวนี้ อ่าได้ได้ LIGHTNING GUNDAM เป็น ทีมในการกับไอ้เจ้าตัวเคยรีวิวไปก่อนนั้นแต่ คลิปยังไม่เอาลงขี้เกียจ ไม่คิดว่าหรอกลงไม่ได้เดี๋ยวจะต้องเก็บไว้ลงเอาทีหลังอันนี้คือตัวแรกของทีม Tri Fighter ที่ที่ประกอบเสร็จ เราต้องสองสามเดือนเนี่ยก็จะได้พ่นพ่นสี ผมไม่ค่อยเห็นอ่ะเห็นป้าที่มันเป็นเทาๆอย่างเงี้ยเห็นกันเนาะแล้วก็ที่พูดอย่างนี้ว่าจะไปงานเนี่ย ก็ไปงานนี้ครับเออ กันพา Battle World Cup สองพันสิบห้าไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า นี่ ก็อยากไปมากเลยงานนี้อยากไปมากเพราะเขาแจก แบบเขาเหมือนประกวดงานเนี่ย อ๋อไม่ได้ประกวดอันนี้มันแจกนี่หนาเนาะตอนแรกคิดว่าเขาจะ อันนี้ ก็อยากไปมากงานนี้แต่ไปไม่ได้ก็จะส่งเพื่อนไปแข่งแทน ก็ก็จะไปเจอคาสึจิมอาทีวีหรือคาสึปกติผมชอบเรียกไอสึไอสึอย่างนี้นะ ก็เจ้า LIGHTNING GUNDAM นี้ก็มารีวิวเลยนะก็เป็นตัวหนึ่งในทีม Tri Fighter นะครับก็ต้นแบบน่าจะได้มาจากพวกตระกูลเซต้าพวกตระกูลแบบ ทั้งตัวแปลงร่างเป็นเครื่องบินได้อะนะ ก็เหมือนพวกวิงอะตระกูลวิงกันดั้มเลยพวกเนี้ยนะฮะ ก็ความพิเศษตัวนี้ก็จะมีปืนเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้สองแบบผมเนี่ยปืนมาแต่นั้นปืน ปืนปืนอยู่ในห้องทำทำทำปืนอยู่ ก็มันจะ sniper ยาวประมาณนี้มั้งด้ามแบบเอ๊ะประมาณเนี้ย ยาวมากนะประมาณเนี้ยเอ้ยผมไม่ได้ด่านะประมาณประมาณเนี้ยประมาณนี้ที่ผมจำไม่ผิดนะยาวมากเลย แล้วก็ตัวปืนมันสามารถเปลี่ยนเป็นแบบ beam rifle กับที่เป็นแบบ sniper อย่างนั้นได้ก็ตัวนี้เป็น sniper ของทีม Tri Fighter ครับก็ อาจจะยังไม่เคยเกิดมาแล้วก็ตัวเรื่องกันนะมีไฟ นะครับก็ฟิลไฟฟิลไทยก็ให้เป็นแนะนำดูกันนะหนุกหนุกผมดูจบเป็นชาติแหละจบมาเป็น ตั้งแต่บิวไฟภาคแรกจนถึงบิวไฟภาคสองคือกันดั้มบิวไฟไทย ก็ LIGHTNING GUNDAM ตัวนี้ก็นะ แต่แล้วตอนนี้ก็ถ้าดูจากสภาพโดยรวมก็เหมือนเหมือนจะเสร็จเลยใช่ไหมนี่ยังนะบางจุดนี่ยังไม่ได้ ขัดยังไม่ได้อะไรเลยก็เดี๋ยวจะส่งไปให้กระสือเก็บมากันทำเถอะดอกเนาะ ก็ถ้าใคร ผมไม่ได้ไปงานนี้หรอกเพราะเนี่ยเสียดายไม่ได้ไปคือที่บ้านไม่ว่างไปไม่ได้ เนาะ ก็เดี๋ยว รีวิวกันดั้มเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่สองจะเป็น Winning Gundam ตัวที่สามอาจจะเป็นพวก ตัวอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวผมให้ดูเป็นกันนิ่ง Winning Gundam ที่ ยังยังไม่เสร็จนะเพิ่งไปโมเพิ่งโมเสร็จเพิ่ง หัวเพิ่งเพิ่งโมแบบเริ่มได้ไปครึ่งนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง นี่คือส่วนหัวนะที่ยังโมไม่เสร็จคือถ้าใครดูการ์ตูนก็ได้ไฟไทยจะรู้ว่าหัวมันขาวหัวเลยแต่ผมแต่งให้แบบดีไซน์เป็นเทาเทาดำเนี่ยสวยไหมเออผมก็เออสวยเหมือนกันนะตอนนี้ก็เหลือเคลือบเคลือบสีเนี่ยตอนนี้ยัง ตอนนี้เจอเจอร้านแล้วร้านร้านนึงแต่ มันก็แพงนะสามสามสี่ร้อยกับกระป๋องกันด้าวอะไรอย่างนี้ สีก็ผสมสีอาหารซื้อสีมาผสมกันเองเลย มันจะเป็นอย่างนี้ วันนี้เรายังไม่เสร็จก็จะแข่งเอาตัวนี้ไปแข่งเดี๋ยวผมรอแล้วสองสามวันเนี่ยก็จะเสร็จแล้ว วันนี้มาอาจจะอ่านมามาอ่านแค่แป๊บเดียวเนาะ ก็แค่นี้แหละเอ้ยยังไม่เห็น ก็อาจจะมีหลายตัวเลยที่จะได้มารีวิวแต่ผมกะไว้ตัวที่สี่ตัวที่ห้าที่จะมารีวิวเนี่ย ไม่เป็น เอส ดี เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันเลยสดๆดีกว่า แล้วผมมันจะเป็นมันจะเป็น อาร์ จี รู้สึก อาร์ จี ก็คือ โลเกตนะโลเกตมันเหมือนแบบโครงสร้างเหมือนจริงใช่ไหมผมจำความไปไม่ผิด แล้วผมนี่นี่ตัวนี้ รู้ว่าเห็นกันป่ะ ตัวนี้ Gundam Astrade Red Flame รหัสคือ เอ็ม บี เอ ที ศูนย์ สอง Gundam Astrade Red Flame อาร์ จี รุ่นที่สิบฉบับ ไอตัวที่สิบเก้าตัวนี้ถามว่าสวยไหมสวยนะผมไปดูในเน็ตมาแล้ว สวยมากเลยวันนี้ไม่ได้เปิดให้ดู เนาะวันนี้มันมันสวยมากจริงคือคนโอ้โห มันเป็นกันดั้มตัวเดียวในภาคพิเศษของ เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็นมันเป็นตัวเดียวในกันดั้มซีดเอ้ยไม่ใช่มันเป็นตัวเดียวในกันดั้มซีดภาคพิเศษและกันดั้มซีดภาค ภาคภาคแรกภาคปกติผมจำไม่ได้แล้ว ภาคแรกคือมันกันดั้มซีดมันจะมีกันซีดนี่แล้วก็ซีดภาคกันดั้มซีดแล้วก็จะมีพวกนี้แล้วอาจจะเป็นตัวที่อาจจะได้มารีวิวกัน แต่ตัวนี้ก็สักเดี๋ยวรอเก็บเงินก่อนเพราะถ้าใครจะดูดูกันดั้มซีหรือบูสูกันดั้มภาคอื่นก่อนนี่พวกกันดั้มไฟที่ผมเคยพูดเนี่ย ไอ้ติกามาเพิ่งกินเค้กบราวนี่มา ก็ ตัวนี้ ถ้าดูภาคถ้าผมอย่างภาคซีด ซีดแรกมันไม่ใช่ซีดนี่อ่ะนั่นแหละมันจะเป็นตัวมันอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นตัวที่ไม่สำคัญมากเลยแต่พออยู่ในพอคนการ์ตูนเขาเขียนให้เจ้าตัวนี้มีตัวอุปสำคัญอ่ะมันเด่นกว่าตัวอื่นสิบสิบเท่าตัวเลย นะก็อันนี้เห็นก็เห็นก็ไอเจ็ดแปดสองไฮเกตทำใหม่เนาะ อืม นี่กันแท้งกันแท้ง The First กันแท้งผมเรียก The First ไม่รู้อ่ะติดปากมันติดปากแล้วนะ The First กันแท้งก็เป็นตัวนี้อาจจะเห็นป่ะเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะได้มารีวิว First กันแท้ง นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ ตัวนี้น่าสนใจมากนะผมชอบผมชอบผมชอบการดีไซน์ของหุ่นมันเป็นการแทงรุ่นแรกอะถ้าใครดูกันดั้มใครติดกันดั้มมาก็จะรู้ เนาะเอออันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้มันเป็นภาค ภาคฉลองสามสิบห้าปีกันดั้ม ภาคเนี้ยถ้าเออให้ดูเลยก่อนนะภาพพวกเนี้ยเอาจริงนะ ผมผมไม่ได้ด่าผู้ผลิตนะขอโทษด้วยที่มา เม้นกันอย่างนี้ก็คือ พูดตามหลักที่เคยที่ต่อกันดั้มมาปีสองปีแล้ว มามันเอ๊ะ ปีปีครึ่งปีสองปีประมาณนี้นะผมจำไม่ผิดตอนตอนเด็กแล้วก็ จะเล่นของเรื่องพวกนี้ของบันไดของแท้ของญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว ถ้าฟังที่ผมนะมันเป็นการ์ตูนที่ถามว่าในเรื่อง หนุกไหม ก็ถ้าธีมมันธีมสงครามก็เป็นพวก ผลรบสู้กันใช่ไหมอ่ะฮะ แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะมันไม่หนุกเลยนะตอนเรื่องนี้ผมไปดูมาแล้วว่าห้าตอนแล้วเลิกดูเลยแล้วก็สักพักหนึ่งสักสองสามเดือนต่อมากันดั้มอินฟอร์มันเอามาลงเน็ตผมก็ไม่ดูแล้วครับผมเบื่อแล้วครับผม ดูเรื่องไปเดียวผมก็ สิ่งอย่างแต่งแล้วครับพี่น้อง โอ้ไข่ซี่หน่อยเฮ้ยอย่าเล่นมุกเดี๋ยวนี้เถอะขอร้องเจ็ดนาทีเนาะเออเดี๋ยวไม่เท่าไหร่อันนี้ได้เห็นหน้ากันบ้างคลิปนี้ลงตอนบ่ายๆอ่ะเป็นเลยมัน มันอันนี้มันเกิดว่าดอเรนแต่ที่จริงหุ่นอ่ะผมพูดถึงหุ่นตัวนี้ก่อนนะตอนนี้สนใจมากในเน็ตถือว่าออกมาออกมาวางขายแล้วผมก็งงนะทำกันได้ไงวะแต่เออผมก็ไปดูมาแล้วเนาะคนทำเขาเอา Trier สามมาทำการโม แล้วโมสวยนะความคิดผมโมสวยมากเลย ก็อ่ะ อ่ะเดี๋ยว ไอ้เรื่องเนี้ยค่อยมาคุยกันทีหลัง special คลิปกันทีหลัง ก็อันนี้ก็นำที่วิวไปเมื่อกี้ก็ อาจจะไปเจอเพื่อนผมร่วมกันแข่งงานเขาตะโกนแล้วเว้ยเฮ้ยคัตสึอยู่ไหนวะเอออะไรอย่างงี้เฮ้ไม่ใช่เดี๋ยวเขามาด่าผมหลังไมค์ ก็ นิ่งๆกันดั้มเดี๋ยวจะเราจะมารีวิวกันวันหลังอันนี้กันดั้มก็ขอเสนอตัวแค่นี้ก็อ้อ ลืมไปเลย ก็ ฝากขอบคุณด้วยครับผมจะให้บอกแล้วกันว่าผู้ติดตามกี่คนสองคนแฮ่แห้วก็แค่สองคนแล้วก็ ผู้ดูวิวน่ะจะครบสามสิบแล้วผม ตีเวลาว่าสักร้อยอ่ะถ้าแตะถึงร้อยปุ๊บก็จะเป็นคลิปฉลองเลยฉลองร้อยร้อยวิว ก็จะฉลองไปร้อยวิว ก็อาจจะเชิญเพื่อนเชิญ คุณพ่อคุณแม่เชิญคนแบบ ที่รู้จักกันอะไรอย่างนี้มาอัดมาอัดกันได้เล่นสักไม่เกินสิบห้านาทีอย่างนี้อย่างน้อยเนาะ อ่ะก็รีวิวแค่นี้แหละแป๊บเดียว อ๋อแล้วก็ถึงในงานนี่ก็ ถ้าถามความคิดผมถ้าสมมุติผมเป็นเด็กคนธรรมดาทั่วไปนะเล่นกันได้หนุกไหมหนุก หนุกนะเป็นการเล่นโมเดลฝึกสมาธิได้ดีด้วยผมบอกไว้ก่อนมันช่วยเราไอ้ตัวนี้ตัวลึกๆต้องค่อยฝึกสมาธิอะไรอย่างนี้แต่ถ้าสมาธิก็เจอก็ระเบิดแตกตายกันหมดแล้วครับ ก็จะอาจจะบังเอิญผมอาจจะไปก็ได้หรือไม่ไปก็ได้ก็ขึ้นอยู่ว่าที่ที่บ้านว่างเปล่า ถ้าเปลี่ยนถ้าว่างก็อาจจะไปพร้อมกับเพื่อนอะไรอย่างนี้เนาะก็ตัวนี้เดี๋ยวก็จะส่งไปให้ทางคัตสึนะครับทำการโม ก็เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไม่ค่อยรู้สึกพอดีผมขอกินน้ำแป๊บนึงนะ อุ้ยหมดขึ้น ตัวแล้ว เอาไว้ในแก้วนี้ก่อนนะ ก็ นะไม่มีอะไรพูดแล้วก็ คลิปที่อัดไปก่อนนั้นก็ขอโทษนะครับที่เขียนไม่เขียนไม่เขียนว่าไก่สวรรค์มันเป็นต่อเสือว่าแหวนเราเรือเรือควายกันใช่ไหมผม ผมชอบเขียนคำว่าสวรรค์ไม่มีวแหวนนะตั้งแต่เด็กแล้วไม่ใช่เรื่องแปลกว่าทำไมตอนเด็กผมถึงตก วิชา อืมอุ้ย มันอ๋อ วิชาปเอ้ยวิชาภาษาไทย มันก็เรื่องแปลกเลยตอนเด็กเนาะ ก็มาแค่นี้เนาะก็เห็นใส่เสื้อกล้ามเหมือนคลิปแล้วแล้วเหรอเนาะเนี่ยทำไมไม่ใส่เสื้อปกติว่าคือร้อนคนมันร้อนถ้าไม่ร้อนจริงผมไม่ใส่หรอก เนาะ ก็นี่แล้วนี่นะมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนร่างนะแต่ผมมันมี backpack ให้ใส่ผมไม่มีผมจะแข่งนี้แหละแบบเป็นหุ่น original อย่างเงี้ยไม่มีตรงนี้ติด backpack เลยคือถ้าถามความคิดว่าอุ้ยหุ่นตกเอาหุ่นมาไง backpack หายากไหมยากยากอยู่นะ ก็เดี๋ยวเออมาเก่งแค่นี้แหละเดี๋ยวก็มีรีวิวรีวงรีวิวก็อย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมารีวิวการทำ เครื่องบินพลังงานยางนะเป็นโปรเจกต์ที่โรงเรียนก็เดี๋ยวจะ มาทำมาสอนวิธีการทำหรือมาบ่นอะไรเล่นกับไอ้พวกนี้เดี๋ยวก็จะอัดลงคลิปมัน อาจจะอัดแป๊บเดียวเนาะไม่ถึงสิบห้านาทีเนาะอ่ะอ่ะสิบห้านาทีไปเลยกันก่อนเนาะ อัดให้มันคุ้มๆหน่อยบริษัทจะอัดทั้งที เดี๋ยวก็จะสอบแล้วไวมากเลยอ่ะผมเปิดมาได้มันแป๊บเดียวสอบแล้วโอ้โห กำลังนึกถึงเฮ้ยวันที่เปิดโอ้ฟินเจอเพื่อน โอ้มีความสุข แฮ่ ก็ตัวนี้สวยนะก็ไปแนะนำเล่นกันนะครับกันดั้มฝึกสมาธิดีได้ก็เราใครอยากเล่นกันดั้มเนี่ย แนะนำเลยนะตัวเล็กๆเนี่ยพวก S D เอส ดี นี่ก็ เอส ดี นะ เอส ดี เนี่ยลักษณะของมันผมจะพูดก่อนนะ หัวใหญ่ตัวเล็กอ่าลักษณะแขนจะ เล็กๆแขนจะไม่ใหญ่มากแขนจะไม่ถึงเท่าแขนไฮเกรดเจ้าตัวนี้มั้งเนี่ยไม่ถึงเลย กันดั้มมันเป็นของเล่นที่สนุกนะแล้วก็เหมาะกับคนที่มี เงินทุนต่ำด้วยเพราะ กันดั้มเอาจริงทุกคนเห็นตามห้างไฮเกรดเฮ้ยเฮ้ยสี่ห้าพันโกงราคาเปล่าราคาขายห้างถ้าเป็นร้านขายตามกันดั้มแบบร้านที่มันมีแต่กันดั้มของญี่ปุ่นว่ะร้านที่มันขายแต่พวกของญี่ปุ่นอ่ะทั้งนั้นอ่ะ หรือขายแต่กันดั้มโดยเฉพาะเนี่ย ราคาจะตรงราคาถ้าผมจำผิดตามเน็ตเลยมั้งตามหนังสือ Hobby Japan เลย ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เยนมั้งประมาณห้าร้อยบาทห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยแปดสิบกว่าบาท ผมเคยคิดอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ผมจะซื้อกันดั้มผมก็จะคิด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 ว่าเอ้ยถ้าเอ้ยราคาขายวันนี้ก็เอออะไรอย่างงี้เนาะแต่คิดคิดอย่างทุกครั้งทุกครั้งที่จะซื้อก็จะคิดคิดคิด แล้วก็ ไม่มีอะไรมากแล้วก็มาบอกแล้วคลิปมีคนดูดูบางคนแล้วสี่ห้าวิวเนาะไอ้สี่ห้าคลิปที่อันนี้อันนี้คลิปที่ห้า ก็ที่สี่ห้าคลิปที่ไอ้สี่คลิปที่เคยอ่านมาก็ลงกันแล้วยี่สิบเจ็ดวิวแล้วเย่ แป๊บเดียวเห็นไหม เรามีใจที่ทำมันก็ทำได้ครับเรื่องพวกนี้ มันง่ายอย่างกับปอกกล้วยเลยเดี๋ยวก็จะไปอัพคลิป ก็เคยบ่นไปตอนแรกว่าเอ๊ะหรือเคยบ่นหรือเปล่าไม่รู้ก็จะ อัดเกมแต่ก็จะใช้เจ้าโทรศัพท์ตรงนี้อัดแหละอัดก็จะพูดไปอย่างนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมเพราะเกมมันดังแล้วมันจะมันจะแซงกับเสียงผมไงแล้วเสียงผมมันจะแบบเบาไปเลยอ่ะแล้วเสียงเกมมันจะดังมันจะไม่ค่อยได้ยิน คือผมถึงใส่หูฟังไงถ้า เดี๋ยวข้างไหนเล่นเกมอ่ะก็จะผมก็จะใส่หูฟังแล้วก็พูดพูดไป อาจจะมีไอ้ฮงไอ้เฮียอะไรพวกนี้ก็เอออันนี้ไปเนาะ ไอ้พวกคำยงคำหยาบอ่ะอาจจะมีหลุดหลุดกันบ้างแหละเพราะมันคือ เด็กผู้ชายแบบเฮ้ยไอ้ตืดโอ้อีชีขี้ศักดิ์สิทธิ์มันแปลว่าขี้ศักดิ์สิทธิ์เหรอผมเออผมขอถามกันตรงนี้กันหน่อยเนาะ holy shit เนี่ยมันแปลว่าขี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเหรอผมถามไว้เนี่ย ก็ใครจะไปต่ออะไรเงี้ยผมผมอยากรู้เฉยๆว่า holy shit เนี่ยมันคือขี้ศักดิ์สิทธิ์เหรอมันได้ยินมานานแล้วเอ้ย holy shit ก็ holy มันแปลว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ shit แปลว่าขี้ผมก็เออแปลตรงตัว เออผมก็อยากรู้ว่ามันแปลว่าขี้จริงเปล่า holy shit ขี้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเห็นแปลกันมาฮ่าฮ่าหลายคนแล้ว ก็เดี๋ยวจะส่งหน้าที่นี้ให้คุณคัตสึนะครับก็ ไปทำการโมไปทำการดัดแปลงหุ่นตัวนี้ให้มันเจ๋งและสวยกว่าเดิมนะครับไปคงไปเคลือบเพราะสีเนี่ย ไม่สีปากกานะสี Gundam marker แบบ Gundam marker มันถูกแบ่งมาสามประเภทไงแบบปิดจุด แบบตัดเส้นแล้วก็แบบเป็นทาอย่างเงี้ย แบบทาอย่างเงี้ยมันคุ้มกว่านะสำหรับคนที่มือไม่ค่อยนิ่งอะอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยนิ่งนะคือหลังจากเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นก็แขนหักแขนกระดูกกระดูกหักแล้วก็ มือไม่นิ่งเลยอย่างนั้นนะคือเมื่อก่อนมือฝั่งนี้นิ่งมากมือไม่ค่อยสั่นมือสั่นก็จะน้อยมากอันนี้ผมเคยจับปากกาแล้วมือสั่นเงี้ย ไม่รู้เป็นไรสั่นมากอุ้ยจะสิบห้านาทีแล้ว ก็สวัสดีสวัสดีโอจีโอเกนเฮแชงขอฝากคลิปแตคลิปที่เคยอ่านมาไปแล้วครับเอ๊ะอ่านได้กี่ทีวะเอออ่านต่อสักหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวใจง่ายแล้วก็เออโอจีโอเกนเฮแชงก็จะไปแล้วนะไปแล้วเดี๋ยวก็อัดคลิปไอเอาคลิปลงรีวิว LIGHTNING GUNDAM แล้วก็จะเอาลงอย่างสวยงามไปเลยครับสวัสดีครับ